สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ กะมื้อนี้เนาะมาพบกับแม่เพ็ญอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อย่าฝ่าเบื่อเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญ ในการทำงานเนาะค่ะ ในการหาแนวทางดีๆ เด็ดๆเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ทุกๆมื้อเนาะค่ะ กะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะมีแนวทางฮานอยของ ปู่สี่สิบและกับปู่สี่สิบห้านะคะของเพิ่นเมื่อวานนี้เข้าค่ะ เอฟ ซี ของปู่สี่สิบเข้าสองน้อยของปู่สี่สิบห้าก็เข้าเนาะค่ะน้อยหนึงเนาะค่ะ เขาน้อยสุดท้ายค่ะ ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นก็เข้าดีเนาะ ค่ะ ก็ เป็นจั่งใดแน่ค่ะ เอฟ ซี มีผู้ใดโชคดีเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้เพ่น เพ่นบ่หมานเลยค่ะเมื่อวานนี้เนาะ ซื้อแต่เลขฝันเจ้าของเนาะบ่ได้ซื้อตามของ อ่า ของเซียนใดๆเนาะซื้อแค่เลขฝันของเจ้าของเนาะเมื่อวานนี้เนาะก็เลยบ่หมานเนาะ ก็ บ่เป็นหยังเนาะสู้ต่อค่ะ เอฟ ซี <laughs> ก็ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ เพ่นก็จะมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทั้งช่องฮู้เด้อค่ะว่าของย่าขวัญ บ่ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่น พาย่าหลุยไปโรงพยาบาลอีกแล้วเนาะค่ะ ไปโรงพยาบาลอีกแล้ว นอนโรงพยาบาลค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นไปกับลูกชายเพิ่นบ่แม่นเนาะ เพิ่นพาย่าหลุยไป อั่นโรงพยาบาลสกลนครเนาะค่ะ ก็เลย บ่ได้แนวทางนำเพิ่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มามื้อใดเนาะ เพราะว่าย่าหลุยเพิ่นก็บ่สบายเนาะบ่สบายหลายก็ก็เลย ดูอ่าได้อยู่โรงบาลเนาะหมอบ่ให้ออกจากโรงบาลค่ะ เพิ่นอยากมาอยู่บ้านแต่ว่า หมอบ่ให้ออกมาเนาะ ค่ะ ค่ะ ส่วนของย่าขวัญน่ะรอเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อก่อนเด้อค่ะเนาะ เพราะว่า มี เอฟ ซี ย่าขวัญถาม ขอมาหลายคนอยู่เนาะค่ะว่าของย่าขวัญคือบ่ได้ก็คือเพิ่นบอกล่ะค่ะย่าขวัญเพิ่นยากนำแม่ป้าเนาะยากนำเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ บ่เป็นหยังค่ะ เอฟ ซี เอาของปู่สี่สิบเอาของปู่สี่สิบห้าแล้วก็เอาของพี่ประหัสเซียนเชียงใหม่ไปก่อนเนาะค่ะของอาจารย์ไสวของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ ไปก่อนเนาะ เป็นไปเป็นแนวทางกันก่อน ก็ถ้าผู้ใดเนาะสนใจจะสั่งจองบูชาเนาะค่ะพญาเล็บครุฑแล้วก็ อ่า ครีมแคลเซียม ยาตานะคะบำรุงสายตา ตาฝ้าฟางเนาะค่ะ ต้อกระจกเนาะกินได้บำรุงสายตาได้เนาะแคลเซียมแก้ปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกเนาะส่วนครีมก็ แก้ฝ้าเนาะกระจุดด่างดำแล้วก็ ทำให้หน้า ดูอ่อนกว่าวัยเนาะ ส่วนพญาเล็บคุด เป็นของปู่สี่สิบเป็นผู้ปลุกเสกเองเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบูชาไปแล้วเนาะค่ะ เพ่นก็จะ นำรายชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิด ฝากพี่พหัสเนาะให้พี่พหัสเอาไปให้ปู่เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะถ้าสนใจก็ให้ทักไลน์มาตามเบอร์ที่เพ่นขึ้นหน้าจอให้ทุกๆมื้อเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าถ้าผู้ใดทักไปหาพี่พหัสบ่ได้หรือว่าโทรไปหาพี่พหัสพี่พหัสบ่รับสายเนาะก็โทรมาหาเพ่นได้เนาะค่ะเพราะว่าพี่พหัสยากงานหลายอย่างอยู่เนาะขับรถแหน่ไปหางานแหน่คนเดียวเนาะก็ทำช่อง YouTube สองช่องเนาะคนเดียวสองช่องสามช่องเนาะค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาจะรับสาย เอฟ ซี เนาะก็อย่าฟ้าวเสียใจเนาะเพราะว่า พี่พหัสติดงานหลายอย่างเนาะก็ให้โทรมาหาเพ่นได้ทักมาหาเพ่นได้เนาะค่ะ เพ่นก็จะตอบกลับให้เนาะค่ะเอา ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะกลับมาเบิ่งแนวทาง ฮานอยของปู่สี่สิบแล้วก็ปู่สี่สิบห้ากันเลยเนาะก็เพ่นก็ขอกราบนมัสการปู่สี่สิบแล้วก็ปู่สี่สิบห้าเด้อค่ะเนาะที่เอาแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ทุกๆวันเนาะเพ่นขอขอบพระคุณทุกๆอ่าทุก ท่านเนาะ แล้วก็ทุกๆมื้อด้วยเนาะเพราะว่าเพ่นบ่มีหยังจะตอบแทนบุญคุณของ แต่ละเซียนเนาะค่ะก็มีแค่คำขอบพระคุณหลายๆเนาะ ค่ะเอามาเบิ่งของปู่สี่สิบกันก่อนเนาะค่ะว่าปู่สี่สิบจะได้ตัวใดมื้อนี้เนาะแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ด หรือว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ กะปู่สี่สิบให้มากะวิ่งรูดเก้ากับหกเนาะเก้ากับหกบนล่างเด้อค่ะเนาะ ปู่สี่สิบเพิ่นให้มาเก้ากับหกบนล่างค่ะ เอฟ ซี กะเพิ่นจับคู่ให้ที่ เก้าหกเนาะค่ะโอ้บ่แม่นค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เนาะ แล้วก็ สี่หก หนึ่งหก สองหกแล้วก็เก้าหกเนาะค่ะ ปู่เน้นให้ที่เก้าสามเก้าสี่แล้วก็สองหกเก้าหกเนาะ ปู่เน้นให้สี่คู่เนาะค่ะ ปู่เน้นให้สี่คู่เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะคะ เอฟ ซี คอแห้งอากาศทั้งบ้านผู้ใดร้อนเนี่ยค่ะ เอฟ ซี นี่เนาะแนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์เนาะปู่ให้เก้ากับหกเนาะวิ่งรูดเก้ากับหกแล้วก็จับคู่ก็มีเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าสามเนาะ เก้าสามแล้วก็เก้าสี่ สี่หกหนึ่งหกสองหกแล้วก็เก้าหกเนาะปู่เน้นให้ที่เก้าสามเก้าสี่แล้วก็ สองหกเนาะเก้าหก เน้นสี่คู่ให้เนาะ นี่ค่ะได้ของปู่สี่ศูนย์ไปแล้วเนาะ ก็มาต่อของปู่สี่ห้ากันเลยเด้อจ้ะว่าของปู่สี่ห้าจะได้ตัวใดเนาะ ปู่สี่ห้าเพิ่นให้มากก็มี วิ่งรูดหนึ่งตัวเดียวเนาะปู่สี่ห้าให้มาวิ่งรูดหนึ่งตัวเดียว แล้วก็ จับคู่ให้สามหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดเนาะ แล้วก็สามห้าสามแปดแล้วก็ ห้าแปดเนาะ โอ้จับคู่ให้ แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เอ่อหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ห้าห้าเนาะ จับคู่สามตัวให้มีห้าอ่าสามหาหนึ่งแปดหาหนึ่งค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยของปู่สี่ห้าเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะ แนวทางฮานอยของปู่สี่ห้าวันนี้ วิ่งลูดหนึ่งตัวเดียวก็คือสามหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปด สามห้าสามแปดห้าแปดเนาะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าห้าค่ะ จับคู่สามตัวให้ก็มีสามหาหนึ่งแปดหาหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้เน้นให้ที่สามหนึ่งกับหาหนึ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะแนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์แล้วก็ปู่สี่ห้าเนาะค่ะ ก็ ขอให้บารมีปู่ทั้งสองเนาะค่ะจงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพงทุกๆคนนะคะถูกหวยกันยกช่องนะคะเนาะ ถูกทั้งสามนอยกันเลยเนาะ เอฟ ซี จะได้มีกำลังใจหลายๆเนาะจะไม่ ถ้าถ้าแตกสามน้อย เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนทุกๆวันด้วยเด้อนะคะเพราะว่า เพนจะหาแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกๆมือค่ะ เอฟ ซี ดอลลาร์ channel จะไปไหน สงสัยจะไปหางานกับแม่นะเพิ่นมารับกันแล้วค่ะ เอาสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ เพ่นกับบ่มีหยังหลายแล้วได้แนวทางมาฝาก เอฟ ซี แล้วเพ่นก็จะขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆคนเด้อค่ะเนาะที่ให้กำลังใจแม่เพ็ญทุกๆวันเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปสั่งซื้อได้เลยตำไทยตำลาวที่บ้านเฮงซับแปดแปดเด้อค่ะเนาะเพราะว่าเชื่อใจได้ไว้ใจได้เนาะสั่งเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นเนาะค่ะเอาคลิปนี้เพ่นกับบ่มีหยังหลายแล้ว เพ่นก็จะขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะน้องคำแพงนอนอยู่ค่ะ เอฟ ซี กำลังหลับเนาะ เรื่อยเพิ่นไหวอยู่ เอาคลิปนี้ เดี๋ยวปีใหม่ฟ้าใหม่นะคะ เพ่นก็จะกลับไปไหว้แม่เนาะอยู่ที่หลวงพระบาง เอฟ ซี ผู้ใดจะไปกับเพ่นเนี่ยค่ะถ้าจะไปกับเพ่นทักมาบอกเด้อเดี๋ยวเพ่นจะพาไปเที่ยวจะเป็นไก่น้ำเที่ยวให้อยู่หลวงพระบางเด้อค่ะ ค่ะเอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ